สลัดเน่าเล่าข่าว ดุดัน แทงใจ เสียดสีแบบสะอาดแต่เจ็บ เอาวันนี้สลัดเน่ามาเล่าให้ฟังแบบตรงๆ ไม่อ้อม ไม่อวย ไม่กลัวใครทั้งนั้นนะ เพราะเรื่องนี้มันเหม็นกว่าน้ำเน่าในบ้านคนหาดใหญ่บางหลังอีก คือบ้านเขาท่วมจนของลอยว่อนเหมือนอยู่ในอควาเรียมฉบับภาคใต้ ลิซ่าสสเขตนั้นก็ลงน้ำไปช่วยจริง ๆ ใส่ชูชีพ เดินลุยน้ำลากคนออกจากจุดเสี่ยง คือภาพมันชัดอยู่แล้วอะว่าไปช่วยจริง แต่อยู่ดีๆ มีกลุ่มตัวตลกโผล่มา บอกว่าลิซ่าทำคอนเทนต์ไม่ได้ช่วยจริง แล้วไฮไลท์คือดันใช้ภาพ AI มาตบแต่งใส่คน คิดว่าคนจะโง่พอเชื่อ อ้าวสิ ไม่ทันแล้วครับ AI มันยังไม่เนียนเท่าหน้ามึงเลย เอาดีๆ นะ <laughs> สุดท้ายนะ ใครหน้าแหก ไม่ใช่ลิซ่า ไม่ใช่เจ้าของบ้าน แต่เป็นพวกที่เอาเวลาอันมีค่ามาปั่นด่าคนช่วยประชาชน ทั้งที่ตัวเองแม่งไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย แล้วที่ตลกคือ ทั้งสลิ่มทั้งเพื่อไทยบางส่วน แท็กทีมกันแซะส้ม เหมือนประกาศรวมกลุ่ม สมาคมผู้เกลียดส้มแห่งชาติ เฮ้ย พวกมึงนี่เก่งนะ เวลาจะรุมด่า แต่พอประชาชนขอให้ช่วยน้ำท่วม เงียบกริบอย่างกับปิดไมค์จนเจ้าของบ้านที่ได้รับการช่วยเหลือยังทนไม่ไหว ออกมาบอกเองว่า บ้านผมน้ำท่วมจริง ลิซ่ามาช่วยจริง หยุดจับผิดมั่วๆได้แล้ว โอ้โห โดนชาวบ้านสวนทีเดียว ปั่นมาทั้งวันล้มโต๊ะใน 10 วินาที นี่แหละประเทศไทย น้ำยังไม่ลด แต่ความโง่ของบางกลุ่มขึ้นเป็นน้ำทะเลหนุนตลอดปี คนกำลังเดือดร้อน แต่มึงยังไม่เลิกเล่นการเมืองชั้นต่ำแบบเกาะกระแสด่าส้ม เพื่อโชว์เจ้านายว่าทำงาน แหม เก่งใหญ่เลยนะมึง สุดท้ายเรื่องนี้สอนเราว่า เวลาบ้านจมใต้น้ำคนที่ลุยน้ำช่วยคือคนที่มีค่า คนที่นั่งจ้องหน้าจอใช้ AI ปั่นรูป คือขยะการเมือง จบครับ วันนี้เราสอนธรรมะไม่ได้ แต่เราสอนได้อย่างเดียวว่า อย่างโง่จนคนบ้านเขาต้องลุกมาด่ามึงแทนสสที่เขาช่วย